โอเคครับ หลังจากที่เราปิดฝา retort เรียบร้อยนะครับ ขั้นตอนต่อไปคือการควบคุม retort จะมี สาม ขั้นตอนด้วยกันก็คือ หนึ่ง ขั้นตอนการไล่อากาศ ขั้นสองคือ ให้ความร้อนในการฆ่าเชื้อ ขั้นตอนที่ สาม คือการทำให้เย็นหรือการ cooling นะครับ ก็จะมีการควบคุมในแต่ละขั้นตอนแตกต่างกันนะครับ เราจะมาไล่ไล่ทีละขั้นตอนเลย ขั้นตอนแรกเนี่ยการไล่อากาศ ขั้นตอนแรกก็คือเปิดวาล์ว อันนี้เป็น เรียกว่า steam inlet นะครับ ซึ่งต่อเชื่อมมาจากเครื่องกำเนิดไอน้ำนะครับ ตอนนี้เราให้ความร้อนเป็นตัวกลางให้ความร้อนโดยใช้ steam เป็นตัวกลางให้ความร้อนนะครับ ในการ ในการไล่อากาศ เราจะเปิดวาล์ว steam inlet วาล์วที่หนึ่งคือ steam inlet อันที่สองคือ drain valve จะอยู่ด้านล่าง drain valve มีหน้าที่ ระบาย ส่วนที่เป็นน้ำออกไปด้านล่าง แล้วก็จะมีวาล์วอีกตัวหนึ่งที่เราจะเปิดก็คือ bleeder นะครับ bleeder จะมีตำแหน่งคือด้านหน้าถังกับด้านท้ายถัง ตัวนี้มีหน้าที่ไล่อากาศที่ลอยตัว ด้านบนออกนะครับ ช่วงไล่อากาศเราจะเปิดแค่สามวาล์วนี้นะครับ ภายใน retort ก็ steam จะพ่นออกจากด้านล่าง อากาศก็จะถูกดันลอยขึ้นไป ออกไปที่ bleeder ส่วนของเหลวที่เป็นน้ำจะออกไปที่ drain valve นะครับ วันนี้เราทำการฆ่าเชื้อ ที่อุณหภูมิ หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด องศา เราก็มาเซตตัว อุณหภูมิ เซตที่ control ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด องศา นะครับเซตค่าไว้ หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด จะสังเกตได้ว่านะครับที่ breeder ก็จะมี ปริมาณที่ ไอความดันสูงขึ้น เนื่องจากตัว steam เข้าไปแทนที่อากาศภายใน retort จะมีอีกตัวหนึ่งที่สังเกตนะครับ ในการควบคุมก็คือตัว pressure gauge ตัวนี้ ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด ความดัน ไอ จะอยู่ที่ สิบห้า พี เอส ไอ นะครับ ในขณะที่เราไล่อากาศไปด้วยเนี่ยความร้อนก็จะสูงขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ ช่วงนี้ก็เรียกว่าเป็นช่วง come up time นะครับ เราจะให้ความร้อนไปด้วยแล้วก็ ไล่อากาศไปด้วย อุณหภูมิตอนนี้ไต่ไปที่ หนึ่งร้อยห้า องศานะครับ ตอนนี้เราจะทำการฆ่าเชื้อที่หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด องศานาน สิบ นาทีนะครับ เมื่ออุณหภูมิถึง หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด แล้วเนี่ยเราจะจับเวลาเริ่มจับเวลาแล้วก็ทำการควบคุม อุณหภูมิ ขั้นตอนนี้ อุณหภูมิอยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบเก้า องศานะครับ ใกล้จะถึง หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด แล้ว อากาศภายในก็ไม่มีแล้วตอนนี้ ก็จะเริ่มจับเวลา เมื่ออุณหภูมิถึง หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด องศานะครับ เราจะควบคุมขั้นตอนการให้ความร้อนฆ่าเชื้อเนี่ยเราจะควบคุมตัวอุณหภูมิให้คงที่ นะครับ เป็นเวลาที่กำหนดไว้คือกำหนด เวลา สิบ นาที ตอนนี้ก็เริ่มจับเวลาได้
ครับเมื่อเราเอาตัวอย่างเข้าไปไว้ใน retort แล้วก็เราทำการให้ความร้อนเรียบร้อยแล้วนะครับคราวนี้เรามาดู การ กระจายความร้อนการแพร่ผ่านความร้อนของไอน้ำไปยังตัวอาหารกระป๋องนะครับคราวนี้มาดูนะครับ อันนี้เป็นโปรแกรมสำเร็จรูปนะครับที่ใช้สำหรับ วัดอุณหภูมินะครับที่เพิ่มขึ้นหรือการเปลี่ยนแปลงในระหว่างการที่เราทำการให้ความร้อนนะครับ โดยที่ channel ที่เราใช้ในการวัดอุณหภูมินะครับวันนี้เราใช้ทั้งหมดสาม channel นะครับ channel ที่หนึ่งนะครับเส้นกราฟสีแดงนะครับ เป็นอุณหภูมิของ retort นะครับ โดยแกนแกน y เป็นอุณหภูมินะครับส่วนแกน x เป็นเวลานะครับ ก็จะเห็นว่าเมื่อเราเปิด ไอน้ำเข้านะครับ ช่วงไล่อากาศนะครับ กราฟก็จะอุณหภูมิก็จะค่อยๆเพิ่มสูงขึ้นเรื่อยๆนะครับ เพิ่มขึ้นสูงเรื่อยๆนะครับ ตามเส้นสีแดง พอถึงที่อุณหภูมิที่เราเซตไว้นะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด อุณหภูมิ retort ก็จะค่อนข้างคงที่เป็นเส้นตรงนะครับ ช่วงแรกอาจจะแกว่งหน่อยหนึ่งนะครับ อันนั้นก็คืออุณหภูมิของ retort ในระหว่างที่เราทำการฆ่าเชื้อนะครับ ส่วน channel ที่สองนะครับ เส้นกราฟสีน้ำเงินเป็นอีกตัวอย่างหนึ่งที่เราทำการวัดอุณหภูมินะครับ ก็จะเห็นได้ว่า อุณหภูมิเริ่มต้นของอาหารนั้นประมาณ หกสิบ ประมาณ หกสิบ องศานะครับ ซึ่งสูงกว่าอุณหภูมิของ retort ซึ่งเป็นอุณหภูมิห้อง เมื่อเราทำการฆ่าเชื้อไปเรื่อยๆ อุณหภูมิอาหารจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับ ส่วน channel ที่สามนะครับ ก็เป็นอีกตัวอย่างหนึ่งนะครับ ที่เราเสียบเข้าไปเพื่อวัดอุณหภูมิ จะเห็นได้ว่า channel ที่สาม ซึ่งเป็นเส้นกราฟสีเขียวจะมีการเพิ่มขึ้นของอุณหภูมิที่สูงกว่า channel ที่สอง และอุณหภูมิไปใกล้เคียงกันกับอุณหภูมิของ retort เลย นะครับ ซึ่งนอกจากการวัดอุณหภูมิของแต่ละ channel แล้วนะครับ ตัวโปรแกรมอันนี้นะครับ ยังสามารถวัดค่า เอฟ ศูนย์ หรือค่า lethality ได้นะครับ ซึ่งเมื่อเรามาดูค่า lethality นะครับ ของ retort ค่า lethality ของ retort คืออุณหภูมิของ retort แล้วไปคำนวณหาค่า เอฟ ศูนย์ นะครับ จะเห็นเป็นกราฟเส้นสีแดงนะครับ ค่า lethality จะ ศูนย์นะครับ ไปจนจะเริ่มต้นก็ต่อเมื่ออุณหภูมิของ retort เพิ่มขึ้นนะครับ นี่ก็เป็นค่า เอฟ ศูนย์ ของ retort ทั้งกระบวนของ retort นะครับ ส่วนในตัวอย่างอาหารกระป๋องที่สองใน channel ที่สองนะครับ ค่า เอฟ ศูนย์ เป็นเส้นกราฟสีน้ำเงินที่อยู่ด้านล่างนะครับ ตอนนี้ก็ยังเพียงแค่ สี่ นาทีนะครับ ส่วนตัวอย่างอาหารกระป๋อง channel ที่สามนะครับ ตอนนี้ค่า เอฟ ศูนย์ พุ่งขึ้นไปถึง ยี่สิบ ยี่สิบสี่ นาทีแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีนะครับ ตอนที่ตัวอย่างอาหารกระป๋องของเรา channel ที่สองนะครับ มีค่า เอฟ ศูนย์ ประมาณ สิบ นาทีนะครับ เดี๋ยวนะครับ
ครบเวลา ค่า เอฟ ศูนย์ ที่เรากำหนดไว้แล้วนะครับ เราทำการ cooling นะครับในในการ cooling ก็คือปิด ปิดกันตัวการให้ความร้อนก็คือปิดท่อ steam inlet นะครับ ขั้นต่อไปก็คือ ปิดตัว bleeder ทำการเปิด Air Inlet นะครับ เพิ่มความดันไปอีกหนึ่ง พี เอส ไอ นะครับ จากเดิม สิบห้า พี เอส ไอ ก็จะเป็น สิบหก พี เอส ไอ นะครับ จากนั้นเปิด ตัวปั๊ม cooling ปั๊ม cooling ก็คือการปั๊ม นำน้ำเย็นนะครับเพื่อจะเข้าไปที่ retort เพื่อลด อุณหภูมิ แล้วก็เปิดวาล์ว water inlet ในขั้นตอนนี้นะครับในขั้นตอน cooling เนี่ยเราควบคุมตัว Air Inlet แล้วก็ Water Inlet นะครับ เราเราจะเปิดสองวาล์วนี้เท่านั้นนะครับ ในขณะที่เราเปิด Water Inlet เนี่ย อุณหภูมิภายใน retort ลดลง ความดันก็จะลดลงตามด้วย นะครับสิ่งที่เราควบคุมในขั้นตอนนี้ก็คือควบคุมความดันให้คงที่ เพราะฉะนั้นเราจะต้องเปิดตัว Air Inlet ตัวนี้ไปรักษาความดันภายใน retort ให้คงที่เหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้น อุณหภูมิลดความดัน คงที่เราก็ควบคุมตัวนี้ได้จนอุณหภูมิกระป๋องเนี่ย ลดลดเหลือ สี่สิบ องศาตามที่ควบคุมถึงจะ สิ้นสุดกระบวนการ cooling แล้วก็เปิดฝา แล้วก็เก็บตัวอย่างได้นะครับ
กลับมานะครับที่กราฟนะครับ ตอนนี้เราทำการฆ่าเชื้อไปสำเร็จแล้วนะครับเรากลับมาดูกราฟอันอันแรกกันนะครับ อันแรกเป็นกราฟอุณหภูมิของ retort นะครับนี่สิจะเห็นได้ว่า อุณหภูมิเริ่มต้นและในระหว่างที่เราควบคุมให้อุณหภูมิคงที่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดนะครับอุณหภูมิของ retort ก็ค่อนข้างจะคงที่ณเวลานี้ครับคือเวลาที่เราปิดไอน้ำครับจะเห็นได้ว่า อุณหภูมิของ retort ลดลงนะครับแต่มันอาจจะมีขยักขยักนิดๆหน่อยๆนะครับเนื่องจากเป็นการ control ด้วยมือนะครับนี่ก็เป็นอุณหภูมิของ retort ตอนนี้มาดูอุณหภูมิของอาหารกระป๋องที่สองครับ เห็นไหมครับอุณหภูมิอาหารกระป๋องที่สอง เมื่อเวลาที่เราปิด retort นาทีตรงนี้ถูกไหมครับเนี่ยตรงนี้ใช่ไหมครับที่เราปิด retort ปิดปิดไอน้ำเห็นไหมครับ อุณหภูมิของอาหารจะยังคง คงที่ไปอยู่สักช่วงเวลาหนึ่งพอถึงณจุดจุดหนึ่งเมื่อไม่มีไอน้ำอุณหภูมิของมันก็จะลดลง นะครับ ค่าที่เราจะต้องการวัดจากกราฟนี้คืออะไรนะครับค่า G ใช่ไหมครับ ผลต่างของอุณหภูมิระหว่าง retort กับอุณหภูมิของอาหารณเวลาที่ปิดไอน้ำเพราะฉะนั้นต้องอ่านอุณหภูมิณเวลานี้ครับอุณหภูมิ retort อ่านได้เท่าไหร่อุณหภูมิอาหารอ่านได้เท่าไหร่จะได้ค่า G ของอาหารกระป๋อง ที่สองนะครับ คราวนี้มาดูค่า เอฟ ศูนย์ ครับ เห็นไหมครับนิสิตดูค่า เอฟ ศูนย์ เปรียบเทียบกับอุณหภูมินะครับ ดูนะครับ ค่า เอฟ ศูนย์ อยู่ข้างล่าง ค่า เอฟ ศูนย์ จะค่อยๆเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเมื่ออุณหภูมิของอาหารเพิ่มขึ้นนะครับและจะคงที่เมื่ออะไรครับ เมื่ออะไรครับ อุณหภูมิของ อาหารนั้นลดต่ำลง เห็นไหมครับ พอกราฟมันเริ่มตกปุ๊บเนี่ยเริ่มตกตรงนี้เห็นไหมครับ เมื่อลากลงมาที่เวลาเดียวกันอุณหภูมิค่า เอฟ ศูนย์ ค่อนข้างที่จะคงที่แล้วนะครับค่อนข้างที่จะคงที่เพราะฉะนั้น จะเห็นได้ว่า ค่า เอฟ ศูนย์ จะเริ่มคงที่เมื่ออุณหภูมิของอาหารกระป๋องลดลงนะครับถ้าดูจากตรงนี้เนี่ย ค่า เอฟ ศูนย์ จะเพิ่มน้อยลงนะครับเมื่ออุณหภูมิของอาหาร เอ่อ ต่ำกว่าประมาณสักเก้าสิบนะครับต่ำกว่าเก้าสิบนะครับ ตอนนี้มาดูอาหาร ตัวอย่างอาหาร ใน channel ที่สาม นะครับ อันนี้เป็นอุณหภูมิเส้นสีเขียวนะครับอุณหภูมิจะเพิ่มขึ้นตามอุณหภูมิของ retort ที่เพิ่มขึ้นนะครับ และใกล้เคียงกับ retort นะครับ และอุณหภูมิจะลดลงเมื่อปิดไอน้ำถามว่าปิดไอน้ำตรงไหนครับปิดตรงนี้ครับตรงลูกศรตรงนี้ครับ แต่อุณหภูมิมันจะคงที่ไปสักช่วงหนึ่งเนื่องจากเป็นความร้อนแฝงนะครับ และอุณหภูมิจะค่อยๆลดลงตามอุณหภูมิของ retort ที่ลดลง ตอนนี้มาดูค่า เอฟ ศูนย์ ของอาหารกระป๋องใน channel ที่สาม เส้นสีเขียวเข้มครับ เห็นไหมครับ ค่า เอฟ ศูนย์ เพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับจนถึงนาทีที่ประมาณสักบ่ายสามโมงสี่สิบห้านะครับ ค่า เอฟ ศูนย์ จะค่อนข้างคงที่หรือเพิ่มขึ้นน้อยมากนะครับเนื่องจากอะไรครับ เนื่องจากอุณหภูมิของมันคือเส้นสีเขียวเนี่ยนะครับ มันเริ่มอุณหภูมิมันเริ่มลดลงเมื่อปิดไอน้ำนะครับ ค่า เอฟ ศูนย์ ของมันก็เลยค่อนข้างคงที่นะครับ เพราะฉะนั้นจะเห็นได้ว่า ค่า เอฟ ศูนย์ ทั้งสามเส้นเส้นแรกเป็นค่า เอฟ ศูนย์ สีแดงคือค่า เอฟ ศูนย์ ของตัว retort เส้นสีน้ำเงินเป็นค่า เอฟ ศูนย์ ของอาหารกระป๋อง ตัวอย่างที่หนึ่ง เส้นสีเขียวเป็นค่า เอฟ ศูนย์ ของ ตัวอย่างอาหารชนิดที่สอง นะครับ ก็จะเห็นได้ว่าโดยภาพรวมนะครับ กราฟนะครับอุณหภูมิของ retort ก็จะเป็นคล้ายๆแบบนี้เหมือนกับในเลคเชอร์ที่เราเรียนนะครับ อุณหภูมิของอาหารกระป๋องก็จะค่อยๆเพิ่มขึ้นและค่อนข้างคงที่แล้วก็ลดลงเมื่ออุณหภูมิของเมื่อเราปิดไอน้ำนะครับ ส่วนเส้นนี้มันเราไม่ได้อยู่ในกราฟที่เราเรียนนะครับ อันนี้เป็นเป็น option ของเครื่องที่เขาทำโปรแกรมที่เขาทำขึ้นมาเพื่อที่จะให้ดูว่าค่า เอฟ ศูนย์ มันเริ่มค่อนข้างคงที่เมื่อไหร่ และสุดท้ายค่า เอฟ ศูนย์ เท่าไหร่นะครับ สุดท้ายแล้วนะครับ ค่า เอฟ ศูนย์ ของอาหารกระป๋องใน channel ที่สอง สิบสี่จุดแปดสี่ นาที ค่า เอฟ ศูนย์ ของอาหารกระป๋องใน channel ที่สาม สามสิบแปดจุดห้าสี่ ซึ่งทั้งสองตัวอย่างเป็นตัวอย่างอาหารที่ต่างชนิดกัน เข้าทำการฆ่าเชื้อในเวลาเดียวกัน retort batch เดียวกัน จะเห็นได้ว่าค่า เอฟ ศูนย์ ของแต่ละอาหารกระป๋องแต่ละชนิดมีค่าไม่เท่ากัน นั่นแสดงให้เห็นว่าส่วนประกอบและชนิดของอาหารมีผลต่อค่า เอฟ ศูนย์ แม้ว่าเราจะทำการฆ่าเชื้อในเวลาเดียวกัน โอเคนะครับ ถ้ามีคำถามก็ถามกันในตอนท้ายคลิปนะครับ สวัสดีครับ